ระดับน้ำทะเลตามแนวชายฝั่งของจีนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง รายงานอย่างเป็นทางการชี้ให้เห็นว่าอาจมีโอกาสเกิดภัยธรรมชาติมากขึ้น ทางการจีนรายงานว่าระดับน้ำทะเลตลอดแนวชายฝั่งของประเทศสูงกว่าปกติ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติของจีนโทษว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นเพราะแผ่นดินยุบตัวลง เมื่อปี 2560 การสำรวจทางธรณีวิทยาพบว่าระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นมีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดน้ำท่วม พายุไต้ฝุ่น และแผ่นดินถูกเซาะมากขึ้น นอกจากนี้ยังทำให้ดินเค็ม ซึ่งอาจทำให้ระบบนิเวศในพื้นที่ลุ่มเสื่อมโทรม เมื่อปี 2562 ทางการจีนรายงานว่าพื้นที่ในเมืองกว่า 100 แห่งยุบตัวมากเป็น 2 เท่าเมื่อเทียบกับช่วงหลายปีที่ผ่านมา เมืองใหญ่ๆที่ได้รับผลกระทบ ได้แก่เซี่ยงไฮ้และกวางโจว เซี่ยงไฮ้เป็นมหานครที่ตั้งอยู่ปากแม่น้ำแยงซีที่ยาวที่สุดในจีน ด้วยเหตุนี้ดินจึงนุ่ม ระดับน้ำทะเลจะขึ้นถึงระดับสูงสุดตามฤดูกาลในช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคม น้ำหนักของตึกใหญ่กับการใช้น้ำใต้ดินมากเกินไป สองอย่างนี้มีส่วนทำให้ดินยุบตัว 10 ปีที่แล้วนิตยสารไทม์รายงานว่าเขตเมืองเซี่ยงไฮ้ต่ำลง 6 ฟุตเมื่อเทียบกับ 90 ปีก่อน การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ถือเป็นภัยคุกคามต่อคนในพื้นที่ สถาบันวิจัย Climate Center กล่าวว่า ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นอาจทำให้ชาวจีน 93 ล้านคนตกอยู่ในความเสี่ยงภายในปี 2593 เมื่อปีที่แล้ว ภัยพิบัติเช่นน้ำท่วมและพายุทำให้เศรษฐกิจจีนเสียหายไปกว่า 4,000 ล้านบาท มณฑลเจ้อเจียงเป็นหนึ่งในมณฑลที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด เมื่อปี 2562 พายุไต้ฝุ่นที่นั่นทำให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจเกือบ 180,000 ล้านบาท เจ้อเจียงจะเข้าสู่ช่วงระดับน้ำขึ้นสูงอีกครั้ง โดยเริ่มในเดือนสิงหาคม บางส่วนของฮ่องกงก็มีความเสี่ยงในปีนี้เช่นกัน